ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้องอู่ล้องชาน ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ล้องชาน แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหมอกเว้ย หมอกบ่หลาย แต่ว่าอากาศเย็นอยู่
หมอกน้อย แต่มันเย็น
แต่ว่าหมอกน้อยๆเดียว แต่ว่าเย็นเนาะ มื้อเดียวหมอกหลายพัดบ่หนาวเนาะ
เย็น อืม
น้องกุ๊กกิ๊กขี่รถจักรมาเองอีกทุกคน <laughs> แล้วก็แต่ก่อนมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งแต่ว่าอู้ซอกบ่เห็นเลยเว้ยคอมเมนต์นั้นจักไปทางเดินแล้วแบบมันอยู่คลิปเด้ออู้จื้อบ่ได้เลยนะว่ามันหลายคลิปแฮงเนาะแต่ว่าเห็นผ่านๆเพิ่นจะถามว่า อยู่ประเทศลาวหั่นน่ะส่วนหลายหั่นน่ะคนนิยมใช้รถจักรยี่ห้อเด้อภาษาไทยรถจักรหั้นแปลว่ามอเตอร์ไซค์เด้อทุกคน <laughs> ภาษาไทยอันรถจักรหั้นแปลว่ามอเตอร์ไซค์เนาะภาษาบ้านน้องอู่เอิ้นรถจักรเนาะ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเครื่องบอกว่าภาษาไทย แต่ว่าบ้านน้องอู่เอิ้นรถจักร เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันเนาะว่าใช้ยี่ห้อเด้อแต่ว่ามาเบิ่งอยู่เฮือนน้องอู่เด้อว่าน้องอู่ขี่รถจักรยี่ห้อเด้อไปเบิ่งกัน แม่
สุกละ
เธอทำอะไร ซุกเลยเอ้ยไม่แก้เราสิมาเอาเว้นมาเอา
แล้วเดี๋ยวแม่คิดเอาก็
<laughs> พี่สิเอาอ่ะ นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาเบิ่งรถน้องอู่เนาะ อันนี้ผมเป็นรถอู่อันนี้เป็นรถน้องสาย
อืม
รถอู่อยู่เวียงอยู่เฮียนจบแล้วบ่ได้เอามาเลยเอาปะไว้ให้พ่ออยู่เวียงละพ่อจะขี่พ่อเอาไปขี่อู่ว่าสิขายออกอยู่สิเอาเงินไปซื้อคันใหม่ <laughs> นี่แต่ว่าเสียดายเวลาไปเวียงบ่มีรถขับก็เลยบ่ขาย เนาะนี่จะขี่รถรุ่นนี้เนาะ เงินอู่จะขี่รถรุ่นนี้ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้เป็นรถน้องสายเขาเจ้าบ้านน้องอู่จะเอิ้นว่าเว็บฮอยบ้านน้องอู่จะเอิ้นว่าเว็บฮอยลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สีฟ้าอู้เป็นคนที่มักสีฟ้า
แต่ใส่เสื้อสีแดงไงตัว
รถ อันนี้เป็นรถน้องสายอู้รถอู้ก็คือกันรถอู้ก็แบบนี้แหละสีแบบนี้เลยอันเดียวแบบนี้เป๊ะเลย
อืม
สีฟ้าคือกันหมดเลยนี่ มันเป็นเว็บฮอยจะขี่รถประมาณนี้เนาะเป็นยี่ห้อ Honda เว็บฮอย เป็นอย่างคือเอิ้นว่าเว็บฮอยเป็นอย่างคือเอิ้นบ่เอิ้นว่าเว็บร้อยน้องอู้ ภาษาบ้านน้องอู้นะคำว่าลอยนะจะเว้าฮอย ภาษาลาวอะนะ ถ้าเว้าในทางการนะอย่างว่าเบื้องนี้ นี่ป้ายทะเบียนของประเทศลาวมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เป็น
มีเซเว่นอีเลฟเว่นผมนะ
<laughs> อันนี้น้องเอาอันนี้น้องเอามาติดอันนี้นะค่ะเจ้าเขียนว่ากำแพงนครดจ5679กำแพงนครนี่ก็คือเป็น ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นตัวเมืองนครหลวงนะกำแพงนครเวียงจันทน์เสียนะแต่ว่า อัน ตัวกำแพงนครนี่เป็นอย่างน้องอูอยู่ไซสมบูรณ์คือใส่ป้ายตัวนี้ก็คือรถคันนี้ฮะซื้อมาแต่พุ่นแล้วใส่ป้ายอันเดออยู่พุ่นแล้วก็เลยเอามาพี่ประมาณนี้เนาะนี่จะใส่อยู่ส่วนหลายอยู่บ้านน้องอูนะจะส่วนหลายเขาเจ้าจะนิยมใส่รถรุ่นนี้ซึ่งราคามันกะประมาณ 10ปลายล้านเนาะ
10 14 15 ล้านบ่
เฮ้ยฮอดว่ะ
ฮอด
มือหนึ่งเด้มืออันนี้อันพ่อซื้อมือสอง7 ล้านเนาะ20,000ปลายกว่าบาทรถคันนี้นะ20,000ปลายกว่าบาทคันถ้าเป็นมือหนึ่งฮันมันจะอยู่ราคาที่ประมาณ40,000หา50,000เนาะทุกคนเนาะแม่นบ่วะเอามั่วในนี่10ปลายล้านนะ11 12 ล้านนี่แหละประมาณ30,000ปลายกับ40,000ฮะ14 ล้านแม่นบ่นี่แม่จันว่า 14 ล้าน14
อ๋อนี่
ล้านมาเบิ่งรถกุ๊กกิ๊กไปนี่
<laughs> จะไปดูเลย มันเป็นรถจีนทุกคนคันนั้นนะ
<laughs> สิก็สิว่ารถกุ๊กกิ๊กใส่รถยี่ห้อเด้อ
เออสิมา
เอาสิเมื่อละ
เออจากน้อย
จักน้อยเอาไปไกลไป <laughs> กุ๊กกิ๊กมาอัพคลิปอัพแล้วแล้วว่ะ
เออของหอบไหวๆอัพแล้วแต่ดุน
ป้าไปแท้นี่เนาะกุ๊กกิ๊กมาเอารถจักรตัวเองมาเนาะกุ๊กกิ๊กใส่รถยี่ห้อนี้เนาะอันนี้เป็นรถของจีนรถบ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังป้าเบิ่งมันคือสิบุกตลอดเนาะ
เอาไปหน้าดิ
กุ๊กกิ๊กใส่รถยี่ห้อนี้รถจีน
รถจีน
เคนโบนี่ยี่ห้อมันนะเคนโบบ่มีฮอด
แม่ซื้อในปี2018ว่า17ว่ะ
แม่น่ะ
17 18นี่เออ
โดนแล้วเนาะ
อืม
สิเมื่อแล้ววันนี้
อืม
ไปครับไปได้บ่
อยากโซทุกคนเบิ่ง
เอามึงติดรถได้บ่ทุกคนเดี๋ยวนี้กูกิ้งเฮียนขับรถจักรเด้อทุกคนคอยขับเด้อเอา <laughs> ที่ได้บ่นี่เอา
ทุกคน
โอ้ยเนาะเนาะจ้างกันบ่ได้
ได้
เอา
ตอนมาหาเต้นเป็นรอยเทือคน
คุณน่ะบ่ได้ไอ้เบิ่งแหงก็ฮู้
เนาะหายารถงวยมันฆ่าเขา
โคสิบ่แล้วอู้แล้วทุกคน
เออไปปูติดเลย
เอานะอันนั่งดีๆนั่งอยู่หั่นแหละ
มันเงี่ยงแล้วค่ะนี่มันบ่ซื่อนี่น้องโอเคติดจากรถเลยน้องกิ๊กกิ๊กไปไม่ได้ทุกคนค่ะลูกค่ะค่ะ
อ่ะค่อยๆ
แป๊บนึงค่ะ
เอา
เดินเข้ากล้องรถ
ไป ค่อยๆเซอร์เล็กค่อยๆเร่งออก เออเข้าแคมๆแน่ ไปแล้วทุกคน คน <laughs> บาย กึ่งขนาดทุกคนเบิ่งกุ๊กกิ๊กขับรถแบบว่า กึ่งย้านมันล้มสินะ วันนี้เราจะเข้ากันในบ้านเนาะ ในบ้านน่าจะเบาๆเนอะ <laughs> นี่คืองานผู้ใหญ่บ้าน นี่ รถผู้ใหญ่บ้านใส่กับสไตล์เดียวกันกับน้องอู้เนาะ ขี่รถแบบรถเว็บฮอยแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ส่วนหลายเขาเจ้าซี่อยู่บ้านอู้จะขี่รถลักษณะแบบนี้ทุกคนขี่รถเว็บฮอยเนี่ยมีอยู่สองคันแต่ว่ามันเก่าแล้วอันนี้นะมันเก่าแล้ว ก็เลยแบบว่าเป็นประมาณนี้เนาะ ขี่รถเว็บฮอยนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะทุกคน เว็บฮอย อันนี้ก็เป็นเว็บฮอยแต่ว่ามันยักเก้าแล้วเพราะใช้งานมันโดนอันนี้ก็เอาไข่ก้อนตัวนี้หน่อยนึง นี่ ประมาณนี้เนาะ นี่เนาะทุกคนไปพาทุกคนไปเบิ่งรถที่อยู่บ้านน้องอู้หรือว่าอยู่ลาวที่เขาเจ้านิยมนะทุกคนแต่ว่ามันมีอีกสองประเภทที่เขาเจ้านิยมขี่เช่นกันแต่ว่าอู้ไปเฮือนน้องตุ๊กกับน้องตุ๊กเอารถไปก่อนก็เลยไปเขาเจ้าไปนาก่อนแล้วก็เลยบ่เจอเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งแล้วก็มีอีกยี่ห้อนึงที่เขาสองยี่ห้อที่เขามักขี่นั่นก็คือเว็บไอกับ เขาจะเอิ้นอันเดียวกันไหมรถไอ้ดาแม่อันเดียวกันแม่ คลิกไอเออเว็บไอกับคลิกไออีกเนาะเป็น3ยี่ห้อนี่แหละที่มักขี่แต่ว่าเอาเว็บไอนี่มันราคามันค่อนข้างแพงเอาทุกคนราคามันค่อนข้างแพงคนก็เลยบ่ค่อยนิยมขี่ปานใดแต่ว่าอยู่เฮือนน้องตุ๊กมีเนาะแล้วก็ อันมีรถคลิกไอรถคลิกไอก็ราคาค่อนข้างแพงคือกันละแต่ว่าอยู่ในเวียงจันทน์นะจะคนจะขี่หลายคลิกไอฮะนะแต่คลิกไอกับเว็บไอคนก็ขี่หลายแต่ว่าคนที่ขี่นิยมหลายที่สุดที่แบบอู้ไปแขวงเดออู้ไปหลายๆแขวงที่เคยเจอมาเนาะก็คือ รถที่แบบน้องอู้ขี่นี่เนาะคนขี่หลายรถมอเตอร์ไซค์แบบน้องอู้ขี่นี่คนขี่หลายที่สุดเนาะทุกคนกะเพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างแบบว่าราคามันก็บ่สูงหลายแล้วก็บ่ราคาบ่สูงหลายแล้วก็บ่ต่ำหลายแล้วก็มันก็ค่อนข้างดีแด้คือรถอันที่พ่อที่อู้ขี่เนี่ยมันบ่แม่นรถมือหนึ่งไงทุกคน พ่อซื้อให้น้องชายเฮียนต่ออยู่เวียงจันทน์เป็นรถมือสองซื้อในราคา 20,000 ปลายกว่าบาทซึ่งซื้อตั้งแต่ตอน เขาเจ้าขี่กันยังเป็นปี เขาเจ้าขี่กันยัง 2-3 ปีละเสียนะแล้วเราไปซื้อต่อเขาเจ้ามาขี่อีกอันปีนี้ก็เป็นปีที่4ละแต่ว่ายังขี่ดียังขี่นิ่มยังอันเดออยู่ไปภูไปป้าอันเดอนี่ปกติตามที่ทุกคนเห็น
ต้นอยู่หมอซี่
โหมันสิบ่กาย4ปีแล้ววะ กาย4ปีหรือบ่5-6ปีแหละเพราะคัน อยู่มา4เพราะว่ามันจะขี่ดีนะทุกคนตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะคลิปก่อนๆที่อู้เคยอันไปใส่เอารถจักรไปบูนบืนท่านบืนนี่เนี่ยคือรถจักรคันนี้ค่ะนะแบบ เยี่ยมแบบว่าไปมาได้สะดวก ส่วนโตคันที่ อยู่บ้านน้องอู้ก็มีอยู่แต่ว่าเขากับขี่บ่หลายก็คือคลิกไอกับ เว็บฮอยเนาะคนขี่บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าเว็บฮอยนี่คนขี่หลาย <laughs> ประมาณนี้เนาะราคามันก็บ่แพงอีกราคามันก็ธรรมดาสินะว่าเสียดายเว้ยไปบ่ทันน้องตุ๊กน้องตุ๊กไปนาก่อนคันสั้นได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งล่ะ
น่าค่อยๆคือ
มื้อหน้าถ่ายอีกเนาะ พูดนะทุกคนพักอยู่สวนงามงาม แม่
หญ้าก็รกเด้อ
หญ้าก็หก
แม่จะได้ลกหญ้ามันแด้ตื่นเช้า
พุ่น ผัก อันนี้ผักกาดตีนหมี่เอ้ยผักกาดนกยูง อันเดียวกันหั่นแหละ นี่ มีอ่าน FC บอกว่าน้องอู้ผักสลัดท่านให้เด็ดเบอร์มันกินก้านมันบ่ต้องลวกจนค่อยจะได้กินยาวๆ
แม่น
พวกเฮ็ดแนวนั้นแหละก็พาที่พากันเฮ็ดแนวนั้นเลยนะเพราะว่า
ผักบงแม่ก็ยังบ่บ้าง
ผักบงนี่ก็ยังตัดเอายังบ่ได้แบบลก แม่ลกหญ้าสวนเนาะ มื้อนี้ บ่ทันรู้ว่าสิเฮ็ดได้กิน
แม่จับไก่มาให้
เออเดี๋ยวจับไก่มาแม่นบ่ เสียดายเว้ยทุกคนเสียดายรถน้องตุ๊กนะแบบน่าสนใจว่าสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกันน้องตุ๊กเพิ่นไปนาก่อนขี่รถไปเมื่อกี้เด้
อืม
ตื่นเช้าไปนาต้องไปหยอด
ยอดน้ำส้มให้
หยอดน้ำส้ม นี่ อันนี้แม่จันพูดนะทุกคนพักงามมาเด้อ
อันนี้เป็นหอมลาบเนี่ย
งามละ
เห็นบอกเฮาตัดแล้วแม่เอาฝุ่นโหยหน่อยนึงงาม แล้วแหละมื้ออื่นพุ่นแหละสิแล้วลกหญ้านี่ อันหญ้านี่ก็ญาติกินฝุ่นนำได้คันเฮาบ่ลกนะ
อืม
ผักเฮาก็สิบ่งามเด้
ผักเฮาก็สิแม่งามโอ้สลีใหญ่ละเนาะ
อืม
เออ
โอ้ยทุกคนเอ้ยว่าสิเฮ็ดสวนอยู่พู้นผักอันใดออกมาห้อยสิกินหมด
แม่นน่ะแม่
ไปเบิ่งแม สลีมันก็ยังกัด แต่อันนี้เฮามาการแทการว่ามันยังได้ซ้ำนี้
ห้อยลายก็ได้บ่อยู่พุ่น
ห้อยแท้ห้อยว่า ลูกก็เบิ่งมันจับน้ำฟ้าเหือนนี่
เต็มหมดเนาะ
อืม ผักแม่ออกมานะมันกัดหมด ยังแต่ว่าคุ้มมันเลยมันบ่กัดนะ
อืม
ก็สิได้กินผักอันนั้น
ออกแล้วบ่คม
ออกแล้วบางงามๆแม่ก็ว่าจะเอาปุ๋ยไปโหยอยู่
อืม นี่แหละนะทุกคนนี่ก็คือยี่ห้อรถที่คนลาวมักใช้เนาะ อู้ฮับอู้กล้าเว้าได้เลยว่าคนลาวมักใช้เนาะเพราะว่ามันไปอู้ไปใส่ไปแต่ละแขวงอะนะไปแต่ละแขวงอะนะก็คือจะเห็นรถประเภทยี่ห้อนี้เนาะที่เขามักขี่กันสิหั้นนะกะบ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยเขาเจ้าขี่รถจักรยี่ห้อใดประเภทใดเนาะก็มาแชร์กันอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เนาะอยู่บ้านอู้หั้นอันดับหนึ่งนี่น่าจะเป็นเวฟ100เนาะที่เขาจะมักขี่รองลงมาก็สิเป็นพวกเว็บไอแล้วก็คลิกไอแล้วก็สิเป็นพวกรถจีนเนาะที่เป็นรถของคนจีนที่เขาเอานำเข้ามาขายอยู่ในท้องตลาดลาวเราเนาะก็คือแบบเป็นพวกเคนโบก็คือรถที่กุ๊กกิ๊กขี่อะนะทุกคนเป็นรถที่กุ๊กกิ๊กขี่หั้นประมาณนี้เนาะ <laughs> กะในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
นำ
Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ่ได้น้อยหนึ่ง